ไว้แก๊งหมาไว้เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้น้ำ ไอ้เหี้ย ไอ้สัส แม่งดักกลางถนนเลย เอาละครับผู้ชมครับสวัสดีผู้ชมชาวไทยทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขับขี่ปลอดภัย EP ที่ 16 นะครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมากับน้ำนะฮะนี่ดูกระจกน้ำเดี๋ยวหลังเนี่ย <laughs> รถของน้ำนะฮะเป็นรถ รุ่นอะไรวะ
ซูซูกิ
ซูซูกินะฮะ เป็นรถรุ่นเก่าแต่ว่า เก่าแค่ภายนอกแต่ว่าด้านใน ยังแหลมเลย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าเครื่องไดฟงไดฟ้านี่โหสุดยอดเลยนะ คันนี้ตำรวจไม่จับนะแต่รถกูตำรวจจับแล้ว
ไม่จับ
<laughs> ก็เลยไม่กล้าเสี่ยงตอนแรกล้างรถแล้วไงแล้วคิดแล้วคิดอีกไงว่าจะเอารถมาแต่กู ว่าอย่างไงก็ต้องโดนไอ้เหี้ยตำรวจจนกันเล่นนะ เดี๋ยววันนี้เราไปออกกำลังกายด้วยนะ เดี๋ยวไปเจอกัน ด้านในเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงราชภัฏแล้วใช่ไหมคนที่โลกเขาเรียกมอกันใช่ไหม คนที่วิไลเขาเรียก มอมอราชภัฏธรรมชาติกลางนาโห แจ่มดีว่ะส่วนนี้ก็เป็นบ้านเก่าผมนะผมขายให้เขาไปแล้ว นี่ก็เป็นบ้านเก่าผมเหมือนกันแต่ว่าขายไปแล้ว <laughs> เฮ้ยลองวัดได้เนี่ยความเร็วเลยแต่ว่าไมล์วัดรอบไม่ขึ้นวะ
ไม่มันเสีย
เฮ้ยแต่ว่ามันแรงกว่าไอ้ชายลีเลยบุ๊กนะ
เออใช่มันเป็นเครื่องไลฟาน110อ่ะ
ดูดิ ดูดิโอ้โหแม่งหมดปอกกันดูดิโอ้โหแม่งใส่หมดปอกกันดูดิเฮียแม่ง ไม่ต้องฟังอีลาคายลมเลย <laughs> โอ้ย
แต่ดังนะ
ลองเดี๋ยวลองแต่ แต่ไม่ได้
แต่ดังหน่อยเดียว
พวกสมัยก่อนพวก C70 เงี้ยครับเขาจะเอาพวกเครื่องไดฟานเนี่ย มาแต่งกันนะฮะ ถูกกฎหมายหมดทุกอย่างครับตอนนี้ มีทะเบียนมีเล่มพร้อม ถึงแล้วครับวิไลพิทบูสงขลานะฮะ ประตูอะไรวะน้ำ
ประตู3
ประตู3นะฮะ น้ำมันจะรู้ดีครับเพราะน้ำมันเรียนที่นี่มาฮะ ส่วนผมก็ไม่เคยเรียนนะครับที่นี่แต่ว่าเคยมีแฟนอยู่ที่นี่ฮะ ก็ถ้าจะให้นับว่าผมเคยมีแฟนที่นี่กี่คนก็ประมาณ ไม่ต่ำกว่า20อะฮะ
นี่น้อยโมเลยนะ
บรรยากาศร่มรื่นดีนะมีต้นไม้ทั้งสองฝั่งแบบโอ้โหดูแบบ เนาะใครที่อยู่พิษณุโลกหรือว่าบ้านอยู่แถวๆเนี้ยแนะนำให้วิ่งที่นี่เลยดี สดชื่น แจ่มใสมีสาวให้มองด้วย แต่ว่ามองก็ระวังต้องตรงหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนตอเอานะครับผม จอดรถก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะ รีวิวรถกันนะฮะว่ารถรุ่นนี้รถที่ผมใช้ที่ผมใช้ขี่รีวิวนะฮะเมื่อกี้ เป็นรถ ซูซูกินะฮะอยากจะบอกว่านี่เป็นเครื่องของไดฟานนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น กองเปลืองกองเปลือยนะฮะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ย เครื่องนี้ใหม่หมดเลยนะน้ำเนาะใช่พรบก็ไม่ขาดนะไม่เชื่อดูได้นะ แต่ผมจะเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่า มันไม่ดีนะครับผม ทะเบียนก็ไม่ขาด ทุกอย่างครบหมดตำรวจไม่จับนะคันนี้ ก็อย่าดูถูกไปนะฮะสตาร์ทมือได้ ทีเดียวติดนะครับผม สุดยอดคันนี้ โอเคครับผมเราวิ่งได้แล้วหนึ่งรอบเนาะแล้วก็ จะกลับบ้านแล้วพักผ่อนกันดีกว่าเนาะเราโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิป EP ที่ 16 นะครับขับขี่ปลอดภัย ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย